เองได้แล้วเหรอฮะหืมกินน้ำขวดแล้วเหรอหืม ไม่เอานมเต้าแล้วเหรอหืม หืมหืมนมขวดมันอร่อยกว่าเหรอลูกอืม นมขวดมันอร่อยกว่าเหรอครับ อือหือ จับขวดเองได้ด้วยเหรอ โอ้โหมันเก่งแล้วนะ เก่งแล้วนะ เนี่ยภูมิเก่งแล้วนะ ยกสูงสูงลูก นมแม่ไม่เอาแล้วเหรอหืม อืมนมแม่ไม่เอาละกินนมขวดละ เหรอ ครับเออครับ เออ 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 ครับไม่กินนมแม่แล้วเหรอเออนมขวดอร่อยกว่าเหรอเออ นมขวดมันอร่อยกว่าเหรออือหือ มันดูดทันใจกว่าเหรอนมขวดอะฮะ อือหือ อืมกินซะ กินเลยครับ กินเลยครับ อืม ครับ เออ โมโม อร่อยเหรอน้ำขวดอ่ะเออ อร่อยน้ำขวดอ่ะ อืม